หอมแก้มหนุ่มแขก
ขนลุก
พระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูบรรยากาศยามค่ำคืน ของงานเลี้ยงวันเกิดที่เรามาอยู่ที่พูลวิลล่า ที่ วิลล่าเดอ พวาเหรอ ที่นี่อัมพวาฮะเขาเลยชื่อว่าวีว่าวิลล่าเดอ พวา ไปดูกันมีคนแอบดูด้วยนะ นี่ฮะบรรยากาศเด็กๆเลิกเล่นน้ำแล้ว
มีมีทำท่ามีย่อเยอะด้วยนะ มีย่อเยอะด้วยนะ นี่อาหารของเรากินกุ้งไหมเหลือแต่หัวเนื้อหายหมดแล้ว ไปดูห้องคาราโอเกะกันครับ ด้วยใจ แก้วพ่อองค์ใหม่ ตาต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเป็นพระน้ำตา เจดีย์เป็นทุนรวมใจภาษีเป็นบุญที่ลูกได้ไหม ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ โดยนั้นจนลื่นคอสมเด็จนะข้อมือขวา เอาความจนวันว่าช่วยดลให้คนเมตตาให้รวยกับเขาบ้างนะไม่ต้องคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย บางใจโตโลให้วัดตะโกนแห่งบุญบ้านดาว สิ่งที่เคยติดแค่คิดไม่พา วอนพ่อไม่ช่วย บางที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนไม่พ้นความตัวฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยด้วยนี้นะ พุทธจิตตังปัจจามิเกนะตะพระพุทธจิตตังปัจจโตตุนิพาหังพระนะโมมหาลาตังธรรมจิตติวันตุเมสาธุสาธุสาธุ ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อให้บนเรียนนั้นจนขึ้นคอสมเด็จปันลาที่ข้อมือขวาอร่อย เอาความจนว่าพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้รวยกับเขาบ้างนะไม่ต้องคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ตั้งใจโตโลให้วัดตะโกนแห่งบุญบ้านดาว สิ่งที่เคยติดไม่คิดไม่พา ทุกฝันวอนพ่อไม่ช่วย มาที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนไม่พ้นความตัวฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยเพราะช่วยงานมา
พอแล้ว โน่ปะ มาเอากุ้งมาเอากุ้ง
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Day to you.
คนไหนเปล่า
Day to you. จริงๆอะสองคนครับ แต่ตัวเลขอะมีตัวเลขมีตัวเลขเดียว Happy birthday to you. คุณตั๊กจะเอาเลขหกสิบสามไม่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ตังเอาเลขเดียวกันป่ะคะ ตังเอาเลขเดียวกันป่ะคะ
อ้าวเดี๋ยวขออนุญาต
ตังเชิญนี้ค่ะตังเชิญตรงนี้ก่อน
อ่ะคุณตั๊ก
ไปไปไปตรงนี้ด้วย
ตัง มาคู่ดี
ขอให้คุณชัยสุขภาพแข็งแรง
นี่วันวันวันที่สิบห้าวันเกิดครูตั๊กด้วยนะ
แล้วก็
อ่า
มาด้วยเลยค่ะพี่คะสองชิ้นเลยอ่า
แต่ว่า ตัวเลขไม่มีอ่ะ จะเอาหกสิบสามด้วยหรือเปล่า
เค้กคู่ค่ะเค้กคู่
เดี๋ยวขออนุญาตอวยพรคุณชัยนิดนึง
ครูตั๊กครูตั๊กรับเค้กหน่อย
อ่
อ่
ค่ะครูตั๊กรับ
า
า
เค้กหน่อย อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวทีละคนใช่ไหมครับ
ขอ ขออนุญาตอวยพรให้คุณวันชัยนะคะก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็
อาโดมามาถือเค้กให้ด้วย
เป็นผู้ใหญ่ใจดีน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะสุขสันต์วันเกิด
อ่า
Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday to you.
ผมในฐานะในฐานะที่คนเกิดเดือนกันยากับครูตั๊กนะครับก็ยังไงผมกับครูตั๊กเราจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีตลอดไปแล้วก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรในห้องนี้ทุกท่านนะครับที่วันนี้เอ่อมอบความสุขให้ผมโดยที่ โดยที่ผม น้ำตาจะไหลขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แข็งแรง
คุณตั๊กสุขสันต์วันเกิดนะคะ
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
Happy birthday to you.
อันนี้อันนี้จะอันนี้จะเป็นเค้กมะพร้าวก็จะมีเนื้อมะพร้าวเดี๋ยวโรยหน้าให้แล้วอันนี้ส่วนส่วนนี้เป็นเค้กวานิลาปั้นคำหอมอันนี้ส่วนอันนี้เป็นเค้กมะพร้าวของติ๋มเค้กมะพร้าวราชบุรี
Happy birthday to you. ไทยโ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 ย
เดี๋ยวก่อนนะโรยมะพร้าวนี่ไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตขออนุญาตหอมแก้มสาวไม่ได้หอมแก้มหนุ่มแขน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
คนลุก คนลุก
เธอยังมีมุมนั้นอีกคนลุกอะไรอ่ะ มองมา มายืนคู่กันใหม่ไหม
คิดนานไหมครับ หกสิบสาม
งวดนี้
เมื่อกี้ตัวเลขเอ๊ะมันเก้าหรือมันอะไรนะ
ผมถึงถึงผมจะหกสิบสามนะครับแต่ผมก็เป็นสิบสี่อีกครั้ง
อ่า
แต่
วันนี้เท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่สิบสี่ชั้นนะไม่ใช่ชั้นสิบสี่
Day to you. Happy birthday.
ทำไมเมื่อกี้ไม่เปิดอันนี้นะคะ
ก็เริ่มเต้นแล้ว
ลงลง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อ่าโดหอมคุณแม่หน่อย
เฮ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อนุทินจงเจริญ
โด hap โด hap Happy birthday to you.
เป็นมะพร้าวอ่ะโรยก่อนแล้วค่อยหั่น
อาจารย์เมื่อกี้ผมแค่ผมแค่แบบเซฟเซฟให้ให้เขาดูเป็นตัวอย่างนะเพราะเดี๋ยวคนที่จะทำคนที่จะทำคืออาไทยเดี๋ยวอาไทยจะกระโดดขึ้นมาบนนี้อาจารย์เดี๋ยวอาไทยจะกระโดดขึ้นมาบนนี้
ไม่เป็นไร memory ผมยังเหลืออีกเยอะ
เอาเนี่ย
อีกอย่างคือไปไม่โตไปมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ใครดูไม่ชอบเพลงไทยก็ชอบเพลง เป็นแฟนเป็นแม่แค่สายเดียวอยู่กับ
<laughs>
Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and lots of sweets. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!